ดูแลตัวเองสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญทำยังไงให้ห่างให้ไกลโรคภัยไข้เจ็บ
คุณผู้ชมครับคงจะคุ้นเคยกันดีนะครับกับโรคกระเพาะอาหาร และเมื่อคุณเองนั้นมีอาการปวดแสบปวดท้องนะครับบริเวณส่วนบน หรือว่าอาการเรอเหม็นเปรี้ยวนะครับหรือว่ามีรสขมในปาก นั่นคืออาการของกรดไหลย้อนนั่นเอง ซึ่งวันนี้นะครับเรามีศาสตร์ทางเลือกนะครับที่จะมาบำบัดอาการกรดไหลย้อนที่คุณผู้ชมเป็นกันอยู่ในช่วงสุขภาพดีกับชีวรักษ์ครับ
ช่วงสุขภาพดีกับชีวรักษ์
และตอนนี้นะครับทีก็ยืนอยู่กับผู้อำนวยการนะครับศูนย์นะครับบำบัดนะครับเรียกได้ว่าศูนย์ธรรมชาติบำบัดนั่นเองนะครับอาจารย์หยางเผยเซินครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์ ไม่ได้เจออาจารย์นะคะคราวที่แล้วเนี่ยเป็นชินแสหญิง
กลับมาจริง
สินแสหญิง
ชินแสหญิง
แต่ก็ทำได้นะ
<laughs> ทำได้ทำได้ วันนี้เป็นเรื่องครอบแก้วคราวที่แล้วครอบแก้วนะพี่เนาะ
ทำได้ดีซะด้วย
<laughs> ค่ะ
คราวที่แล้วเนี่ยอาการอะไรนะ คราวที่แล้วอะ
อาการ
ไลติก
ไหล่
ไหล
ใช่ไหม
ติดข้อไหล่ติด
ติด วันนี้จะเป็นเรื่องของการแก้อาการกรดไหลย้อนปกติแล้วอาจารย์คะเวลาที่กรดไหลย้อนเนี่ยเขากินยาลดกรดหรืออะไรกันใช่ไหม
ค่ะ กรดไหลย้อนปกติทางแพทย์แผนจีนก็เรียกว่าระบบย่อยไม่ดี
ระบบย่อยไม่ดี
เหมือนกับเรากินแล้วก็ต้องผ่านกว่ากระเพาะย่อยเสร็จแล้วก็ส่งที่ลำไส้
อืม
แต่เขาติดอยู่ที่กระเพาะนางโหลเขายังไม่
อืม
อ๋อ
ลงลำไส้
อ๋อมันไม่ลงลำไส้ไม่ลง
บางทีบางคนกินเสร็จแล้ว2
อืม
ชั่วโมงออกมายังมีกลิ่นอาหารออกมานี่ก็จริงๆก็ปัญหาจากว่าระบบย่อยไม่ค่อยดี
อ่า
อ๋อ
อ๋อ
ถ้าเป็นแพทย์แผนปัจจุบันนะ
พี่เฟยเป็นไหม
พี่เฟยเหรอคะมีบางครั้งนะบางมื้ออย่างเงี้ยอาจารย์
อืม อืม
ปกติก็เกิดจากว่ากินอาหารไม่ตรงเวลา
ไม่ตรงเวลา
แล้วยังมีอย่างหนึ่ง ยิ่งสำคัญคืออารมณ์ไม่ดี
อารมณ์ไม่ดี
ฮะ
กดไหลย้อน
อารมณ์
อารมณ์
นะอารมณ์
ไม่ดีก็
ไม่ดีอารมณ์หงุดหงิด
ดี
บางทีเครียดแล้วก็เขาทำไรกระเพาะ
กินกาแฟไม่เครียด
กินกาแฟ
อืม
<laughs> ก็มีส่วนหนึ่ง
ทำไมเวลาเราเครียดแล้วมัน
เห็นไหม
ต้องลงกระเพาะด้วยครับอาจารย์
หนูไม่ได้เครียด
ไม่ของ แพทย์แผนจีนเขาพูดว่าเรามี5ระบบใช่ไหมมีระบบไม้ระบบลิงระบบทง
อ่า อืม
ระบบไม้ก็คือระบบตับ
ไม้คือตับ
คุมอารมณ์
อารมณ์
อืม
แล้วระบบกระเพาะสิระบบลิงบางทีเขาไม่มาทำไร่ลิง เขา
ไม้ทำลายดิน
ใช่กับบางทีบางคนรักษากระเพาะอย่างเดียวยังไม่หายนะ
อืม ฮะ
สุดท้ายเขาต้องไปที่รักษาระบบตับ
ตับโอ้โห
อืม
ต้องสองระบบ
โอ้โหนี่มันดูแบบไม่ใช่ดูแค่ระบบเดียวใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับบางคน
ไม้กับ
อาจารย์
ก็
ดิน
เห็นว่าไอ้อาการอย่างนี้แต่เขาไม่รู้ว่าสาเหตุเกิดจากอีกอย่างหนึ่ง้
ค่ะ โอ คือก็คิดว่าโอ๊ยแบบเป็นเพราะว่ากินอาหารไม่ตรงเวลาอย่างเดียวกินกาแฟนอนพักผ่อนไม่พอหรือว่ากินอาหารตอนกลางคืน
อืม
ฮ่าฮ่า
อ่าฮะ
เอาจริงๆแล้วบางคนกินอาหารดึกไปอ่ะ
จริง
มันไม่ย่อยอ่ะ
สองทางนะอีกทางหนึ่งเกิดจากว่าเรากินไม่ถูกต้อง
เออกิน
ฮะ
อีกทางหนึ่ง
ไม่ตรงเวลาที่
อ่าฮะ
เกิดจากจิตของเรา
อาจารย์บอก
มันเกี่ยวไหมฮะอาจารย์การรับประทานอาหารตอนดึก
หนูก็เห็น
จริงๆสำคัญที่สุดยังของจิตยังยิ่งสำคัญกว่า
เกี่ยวไหม ค่ะ
อืม
ที่จิตนี่เหรอคะ
เหมือนกับเราเครียดโมโห
ที่จิตใจเครียด
อ่า
อ๋อ
ซึมเศร้าอย่างนี้ก็ทำให้เขา
อ่า
เครียดลงกระเพาะอะไรอย่างนี้ป่ะอาจารย์
กระเพาะไม่ค่อยดีนะ
อ๋อ
เอาพอรู้สาเหตุแล้วเนี่ยวิธีการแก้ค่ะอาจารย์ในแบบแพทย์แผนจีนเขามีวิธีการแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงบ้าง
เหมือนกับรักษากระเพาะนะแล้วกบไหลยงมีตรงมีจุกเนื้อจุกกระเพาะอาหารของจงหวังนะภาษาจีนก็จงหวังสะเลยขึ้นมา5นิ้วมือ
อืม
สะดือขึ้นมา5 นิ้ว
ต่อไปเรามีปัญหาเราบางทีเราก็ช่วยตัวเองก็ได้ก็อยู่ตรงนี้
เออเออ
เราใช้ครอบแก้วก็เอาพริกออกมาจากที่นี่แล้ว
ครอบแก้ววันนี้เหรอ
ให้เขาวิ่ง
อ่า
ทำให้ ภายในฉี่หมงได้
ค่ะ
แต่บางทีเราอะนะตัวเองมีปัญหาเราก็
ฮะ
กดปุ๊บ
ใช้มือน่วงอย่างได้เลยนะ
นวดปุ๊บเลอเลย
อ๋อเหนือสะดือ
แต่ต้องใช้เวลาอย่างน้อยๆต้องน่วงติดต่อกัน5นาทีถึง10 นาที
อืมก็จะร้อน
อ๋อ
ใช่ให้เขาจอย
อ๋อ
ๆ แบบนี้นี่เอง
แค่กดกดนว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 ดเนี่ยนะครับอาจารย์ฮะ
ใช่แต่ต้องออกแรงนิดหนึ่งนะ
ออกแรงให้เนื้อสัมผัส
อ๋อออกแรง
ต้องออกแรงใช่ใช่
เนื้อใช่ไหมคะ
อ๋อ
ใช่ใช่
ต้องมือสัมผัส
ครึ่งเมื่อ
อันนี้ต้องหาคนนวด
เนื้อ
ครึ่ง
ให้แล้วนวดเองคงจะลำบาก
นวดเองได้เนี่ย
จริงป่ะ
เออ
นอนได้แล้วบางทีเราอะนะไปน่วงเพ่งโบราณก็ให้หมอนวดว่าเอาที่นี่ให้เขาน่วง
คึงไปเรื่อยๆเนี่ย
อ๋อโอเค
โอ้โหอ่ะนะคะ
เอาวันนี้เรามีผู้ป่วยเป็นโรคกรดไหลย้อน
มีให้ ค่ะเดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดูนะคะวิธีการครอบแก้วเนี่ยจะครอบจุดไหน
ฮ่าฮ่า
ครับ
นะคะ
มันจะช่วยได้ยังไงนะฮะเอามา
มาเลยค่
เชิญ
เลยครับมา
ะ
เชิญเชิญ
เลยครับ
สวัสดีค่
เชิญสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ
เชิญเชิญเชิญ
SMS ยังส่งได้เรื่อยๆนะคะเรื่องของน้ำแร่ก็ส่งได้นะคะประโยชน์น้ำแร่
ไม่ต้องเอาข้างนี้เอาข้างนี้
ต้องนอนหงาย
เดี๋ยวผมให้เรารู้ว่าจุกอยู่ตรงไหนนะ
ครับ
ดูจุดก่อน
จุกจงหวังนะตรงก็รักษาโรคกระเพาะนะ
ฮะ ครับ
เอามือขึ้นมา5นิ้วมือสะเลยขึ้นมา5นิ้วมือ
ครับ
ดูตรงนี้
อ๋อ
เราใช้5นิ้วมือดูตรงนี้
วางเหนือสะดือนะครับ
จุกนี้ ไอ้ทุกคนจุกนี้ก็ภาษาจีนก็เรียกว่าจงหวังแต่ผมตั้งชื่อเล่นก็เรียกว่าจุกกระเพาะ
จ้องหัว จุดกระเพาะ
ถ้าว่าจงกระเพาะมีปัญหา
เอ๊ะมันก็ใกล้ใกล้ใกล้กับลิ้นปี่นะ
ใช่ครับใช่ครับจุกนี้เป็นสำคัญที่สุด
ขึ้นมาห้า
อ่า
กระเพาะเนี่ยถึงว่ากดไปแล้วจุกๆอ่ะ
ลิ้นปี่อ่ะกดกดสี่จุกเลยล่ะ
เดี๋ยวผมสะเหล็กให้เรา
สาธิตเลยนะคะอาจารย์
ครับ
ก็ง่ายๆนะ
เวลาที่จะบำบัดผู้ป่วยต้องอาจารย์คะบำบัดผู้ป่วยนี้อาจารย์ต้องวินิจฉัยก่อนปะคะหรือว่าไม่จำเป็นหรือว่าผู้ป่วยมาปุ๊บบอก
ฮะ ปกติ ไม่ของเราดูคลินิกเราก็แน่นอนต้องจับแม่รูลิ่งเราถามอาการ
อ๋อรู้ไหม
อืม
แต่บางทีสัปปานะเราไปที่สัปปาเว้ยนี่สัปปาก็เรามีอบรม
ครับ
หมอหน่อยก็แน่นอนจับแม่ไม่เป็นแต่เขาถามได้ถามว่าอาการยังไง
อืม อืม
ก็ทำได้
ก็บอกอาการคุณหมอไปนะฮะ
ใช่ เราเอาครีมกัวซาใส่ไว้ก่อน
อืม ครับ อันนี้อาจารย์ทำอะไรฮะ